ก็เต็มตีนเตี่ยกันไปครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาจัดหนักจัดเต็มเต็มข้อและร่อเต็มแข้งเลยนะสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมานะสำหรับสายนักลงทุนทุกท่านนะที่อยู่ในภัตตาคารและกันเมื่อวานนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของตัวเน้นนะครับ 10K 15K ตอนเช้ารวมถึงโครงการ 3 2 ชุด และก็ปิดท้ายที่ทางด้านของบอลสดครับ 12 ไม้ เข้าวินไปถึง 10 นะครับพลาดแค่ 2 เมื่อวานนี้เดี๋ยวเอาบรรยากาศในภัตตาคารมาให้รับชมกันละกัน นี่เลยนะสำหรับบรรยากาศในภัตตาคารแบบนี้ครับและการันตีครับเรื่องสปอนเซอร์มั่นคงและปลอดภัย และสิ่งสำคัญเลยนะครับเรามีฟีเจอร์ใหม่นะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีครับทางสปอนเซอร์ของเราจัดให้แล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นสายเรียลไทม์ไม่จำเป็นครับต้องไปดูทีละจอแล้วนะครับเราจัดแพ็กเกจ4เลยนะครับดูพร้อมกัน 4 จอนะครับในจอเดียวนะครับใครที่สนใจแล้วกันที่นี่ที่เดียวนะครับที่มีฟีเจอร์นะครับ4จอนะครับให้รับชมนะครับครบทุกลีกนะพี่ๆท่านไหนที่สนใจแล้วกันครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่อ่านเอาเข้าใจครับแล้วก็สกิดกันเข้ามาได้เลยครับมันจะเป็น @OHM878 นั่นเองพร้อมรับเสื้อกีฬาสวยๆครับเกรดพรีเมียมไปใส่คนละหนึ่งตัวนะส่วนค่ำคืนวันนี้ครับสำหรับโปรแกรมแข่งขันฟุตบอลลีกหลักครับก็กลับมาทยอยกันฟาดแข้งยกเว้นทางด้านของกัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่งดทำการแข่งขันในสัปดาห์นี้นะครับก็ถือว่าวันนี้ครับไม่ต้องคัดผมจัดมาให้แล้วสำหรับ 2 เมนูหลักประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ เราไปที่เมนูแรกก่อนนะครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับทางด้านของในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลา 3 ทุ่มตรงนั่นเองครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของสาลิกาดงนิวคาสเซิลอันดับ 5 นั่นเองครับที่จะเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์ครับการมาเยือนของทางด้านอิปสวิชทาวน์ครับอันดับที่ 18 ของตารางนั่นเองนะครับก็ถือว่านะสำหรับแรงจูงใจครับทางด้านของนิวคาสเซิลยังตามหลังทางด้านของนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับ 4 อยู่ 2 คะแนนและตามหลังแมนซิตี้อยู่ 3 คะแนนนะครับต้องบอกเลยครับว่าวันนี้นะครับสำหรับผลงานถึงแม้ว่าจะเมาหมัดนะบุกไปแพ้แอสตันวิลล่ามาแบบขาดลอยถึง 4 ประตูต่อ 1 แต่วันนี้ถ้าส่องไปที่ผลงานของอิปสวิชครับไม่มีแรงจูงใจอะไรเลยครับตกชั้นไปในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้านะเป็นที่เรียบร้อยครับจากโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดเก็บไปได้แค่ 21 คะแนนเท่านั้นรั้งอันดับที่ 18 ของตารางนะครับแล้ววันนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยครับว่าแกนหลักของนิวคาสเซิลอยู่ครบไม่ว่าจะเป็นซันโดโตนาลีบูโน่กิมาไลหน้าเป้าอย่างอเล็กซานเดอร์อีซักวันนี้ครับกระแสต่างประเทศไหลเอียงครับการลงทุนนิวคาสเซิลจะต้องชนะอิปสวิชอย่างน้อย 2 ประตูนะครับถึงจะได้เฮ1แขน 3 ประตูเฮเต็มไม่ต้องคิดเยอะครับวันนี้ประตูแรกมาไวนะครับประตูที่ 2 3 4 จะตามมาครับวัดใจเจ้าถิ่นครับอย่างทางด้านสาริกาดงนิวคาสเซิลค่ำคืนวันนี้ครับที่สนามเซนต์เจมส์ปาร์คจะชนะขาดทางด้านของอิปสวิชได้อย่างน้อย 2 ประตูเก็บ 3 คะแนนได้สำเร็จนั่นเองส่วนเมนูต่อมานะครับตัวที่2นะครับเราไปที่คู่เอกประจำค่ำคืนวันนี้ครับในศึกทางด้านของโคปาเดเลนั่นเองครับรอบชิงชนะเลิศครับเวลาตี 3ตรงครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาจ่าฝูงจากลาลิกาสเปนครับที่จะพบกับนะคู่อริตลอดกาลอย่างทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับอันดับที่ 2 จากลาลิกาสเปนครับก็ถือว่านะในศึกโคปาเดเลรอบชิงชนะเลิศแล้วก็เป็นศึกเอลกลาซิโกวันนี้ครับสนามลุกเป็นไฟแน่นอนนะครับแล้วก็ผลงานครับต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ย ทางด้านของบาร์เซโลนาได้เปรียบเรอัลมาดริดเล็กน้อยนะครับกับท่ามกลางสถานการณ์ที่มีโอกาสนะครับคาร์โล อันเชลตินายใหญ่ของเรอัลมาดริดจะถูกปลดกลางอากาศครับจากโปรแกรมที่เหลืออยู่ แล้วก็ทางด้านของฤดูกาลนี้ครับฮันซี่ฟลิกผลงานดีมากนะครับผลงานการเจอกันในฤดูกาลนี้ครับเป็นในด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับที่สามารถอัดทางด้านของเรอัลมาดริดได้ถึง 2 นัดเลยครับนะต้องบอกเลยครับว่าวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับพร้อมรบเต็มระบบแน่นอนครับเจ้าหนูเปดรี้ครับทางด้านของคาซาโดนะสามประสานลาฟินยาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และรามินยามาลครับส่วนด้านของแนวคาร์โล อันเชลติเรอัลมาดริดนะครับก็จะมีทางด้านของสามประสานแนวรุกอย่างเวเนซุสจูเนียร์โรดิโกและคิเลียนเอ็มบัปเป้แล้วก็จูดเบลลิงแฮมนั่นเองนะวันนี้ครับผมเชื่อว่ากระแสทำไมเขาถึงหยิบยกให้กับทางด้านเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเพราะฤดูกาลนี้นะครับผลงานของบาร์เซโลนาดูดีกว่าจริงครับแล้วก็เกมรุกของพวกเขาเนี่ยดูมีทีมเวิร์กกว่านะครับเชื่อว่าวันนี้แล้วกันครับสำหรับ story นะมันส่องมาแล้วนะสำหรับบาร์เซโลนาและเรื่องกระแสเนี่ยสวยมาก สถิติชัดเจนครับฮันซี่ฟลิกเก็บชัยชนะเหนือทางด้านของคาร์โล อันเชลติสำหรับ 2 นัดในฤดูกาลที่นี่ผ่านมานะวัดใจครับสำหรับตัวตึงฟุตบอลครับเมนูที่ 2 ประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้สายนักลงทุนครับวัดใจบาร์เซโลนาครับค่ำคืนวันนี้การันตีครับตลอด 90 นาทีจะสามารถเบียดเอาชนะเรอัลมาดริดและขึ้นไปคว้าแชมป์โคปาเดลเรย์สมัยนี้ไปครองได้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือ 2 ตัวเน้นจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะตัวแรกนิวคาสเซิลและตัวที่2เรอัลมาดริดครับสำหรับพี่ๆสายนักลงทุนทุกท่านส่วนพี่ท่านไหนแล้วกันครับที่สนใจอยากลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันปัดขวาไปที่หน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ครับจะมีคำอธิบายอยู่ฝากถอนโอนไวการันตีครับบริการด้วยพนักงานที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนนะครับและใครที่สนใจปัดขวาหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์ @OHM878 ทักเข้ามาได้เลยสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ